สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อ WANNA Channel คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่ต้นแมงลักจ้า เพื่อสิให้ต้นแมงลักนั่นเขียวงาม ปลูกต้นแมงลักไว้กันติดแล้วจ้า ก็สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่ เพื่อสิให้ต้นแมงลักกันเขียว ให้เขียวให้งามจ้า ปลูกต้นแมงลักไว้ถ้าเก็บกินจ้า ก็สิมีผักไว้ถ้ากิน ผักทุกอย่างจ้า ที่เราสามารถที่สิประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็พอได้อยู่ได้กินจ้า กำลังเขียวจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้มันก็สิพาไปเบิ่งเนาะจ้า ว่า เขียว นี่จ้า ต้นแมงลักกำลังเขียว นี่จ้า กำลังเขียวกำลังงามจ้า จ้า ก็สิมีผักไว้ให้เก็บกินจ้า เดี๋ยวจ้าสิพาไปเบิ่งเนาะจ้า อันนี้ ผักหอมเปจ้า อันนี้ต้นหอม กระท่อมผักสีเขียวจ้า กระท่อมตรงนี้สิปลูกผักทุกอย่างเลยจ้าไว้ถ้าเก็บกินจ้า กระท่อมนั่งชมผักจ้า จ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า